แนวชายแดนไทยกัมพูชากลับมาระอุอีกครั้งหลังเกิดเหตุระเบิดกับดักจากทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่พิพาททางชายแดน จังหวัดสระแก้วเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับทั้งสองประเทศอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อมีรายงานว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายรายจากการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในเขตพื้นที่รอยต่อ ซึ่งเป็นเขตที่ทั้งไทยและกัมพูชายังมีข้อขัดแย้งทางเส้นเขตแดนค้างคามายาวนานนับสิบปีเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้รัฐบาลไทยประกาศระงับความร่วมมือทางสันติภาพชั่วคราวกับกัมพูชาจนกว่าจะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงและรับประกันความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แนวชายแดน แหล่งข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ารัฐบาลไทยได้ติดต่อไปยังกัมพูชาเพื่อขอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการต่อเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีไทยได้เรียกประชุมคณะความมั่นคงระดับสูงทันทีเพื่อประเมินสถานการณ์และออกมาตรการตอบสนองที่เหมาะสม โดยระบุว่าความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนต้องมาก่อนทุกสิ่ง และไม่สามารถยอมรับได้หากพบว่าการกระทำนี้เป็นผลมาจากความประมาทหรือการตั้งใจจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก่อนหน้านี้ไทยและกัมพูชาได้ลงนามในข้อตกลงสันติภาพชายแดนซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในการกู้ทุ่นระเบิด การลาดตระเวนร่วมและการสร้างเขตปลอดภัยเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ แต่เหตุระเบิดในครั้งนี้ได้ทำให้ความไว้วางใจที่เพิ่งเริ่มกลับมาถูกสั่นคลอนอย่างหนัก สื่อในไทยรายงานว่ากระทรวงกลาโหมได้สั่งระงับภารกิจร่วมทั้งหมดชั่วคราว รวมถึงการเข้าออกของเจ้าหน้าที่กัมพูชาในพื้นที่เขตปฏิบัติการและได้เพิ่มกำลังทหารเข้าไปดูแลพื้นที่เพื่อป้องกันการซ้ำรอย ด้านรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าไม่มีนโยบายหรือการสั่งการให้มีการใช้ทุ่นระเบิดในเขตชายแดนอีกต่อไป พร้อมทั้งเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนร่วมระหว่างสองประเทศ เพื่อค้นหาความจริงว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นของฝ่ายใดและเกิดจากเหตุใดกันแน่อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงยืนยันว่าจะต้องมีการสอบสวนภายในก่อนจะเข้าร่วมการเจรจาใดๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของภูมิภาคอาเซียนในแง่ของการสร้างความเชื่อมั่นทางสันติภาพ เนื่องจากไทยและกัมพูชาเคยเป็นคู่ขัดแย้งสำคัญในอดีต โดยเฉพาะกรณีพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร ซึ่งแม้จะมีการตัดสินของศาลโลกแล้วแต่ความรู้สึกในหมู่ประชาชนของทั้งสองประเทศยังคงมีความระแวงกันอยู่ การระเบิดครั้งนี้จึงเหมือนเป็นการรื้อฟื้นบาดแผลเก่าให้กลับมาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีรายงานจากชาวบ้านในพื้นที่ว่า หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นทหารได้เพิ่มการลาดตระเวนอย่างเข้มงวด มีการปิดเส้นทางบางส่วนและจำกัดการเข้าออกของผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากแสดงความวิตกกังวล เนื่องจากหลายพื้นที่ยังมีทุ่นระเบิดตกค้างอยู่จากยุคสงครามในอดีต และการระเบิดครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในพื้นที่ ทางด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศยุติการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ และกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโดยเร็วที่สุด พร้อมย้ำว่าการใช้ทุ่นระเบิดเป็นสิ่งต้องห้ามตามอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธทุ่นระเบิด ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นภาคีร่วมอยู่ด้วย หากมีการตรวจพบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการละเมิดข้อตกลง อาจนำไปสู่แรงกดดันจากประชาคมโลกอย่างรุนแรง สื่อในกรุงเทพมหานครรายงานเพิ่มเติมว่าฝ่ายความมั่นคงไทยกำลังตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ ซึ่งรวมถึงเศษชิ้นส่วนของทุ่นระเบิดที่เหลืออยู่ โดยคาดว่าจะสามารถระบุแหล่งที่มาภายในไม่กี่วัน หากพบว่าเป็นของกัมพูชาจริงอาจนำไปสู่การยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตให้ตึงเครียดยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์ว่ารัฐบาลไทยอาจเลื่อนการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมที่กำหนดไว้ในปลายเดือนนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทางด้านประชาชนในโซเชียลมีเดียได้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง บางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งเสนอให้ใช้แนวทางสันติวิธีและหลีกเลี่ยงการตอบโต้ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงซ้ำเติม บรรยากาศในโลกออนไลน์จึงเต็มไปด้วยการถกเถียงถึงแนวทางที่เหมาะสมระหว่าง ความมั่นคง กับสันติภาพ ขณะนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดและต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด การตัดสินใจของรัฐบาลไทยว่าจะกลับไปเจรจากับกัมพูชาเมื่อใด และภายใต้เงื่อนไขแบบใดจะเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในอนาคต นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าหากทั้งสองฝ่ายสามารถใช้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนในการสร้างระบบตรวจสอบร่วมที่โปร่งใสและเข้มแข็ง อาจช่วยลดความเสี่ยงในระยะยาวและสร้างเส้นทางสู่สันติภาพที่ยั่งยืนได้ แต่หากปล่อยให้ความไม่ไว้วางใจขยายตัวต่อไป ก็อาจกลายเป็นชนวนให้ความขัดแย้งระลอกใหม่ปะทุขึ้นอีกครั้งบนผืนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ควรจะสงบสุข ประเทศไทยจึงอยู่ในจุดตัดสินใจที่สำคัญ ว่าจะยึดมั่นในแนวทางสันติภาพที่ยากลำบากแต่ยั่งยืน หรือจะเดินบนเส้นทางขององค์การตอบโต้ที่อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยากจะควบคุมได้ในอนาคต สิ่งที่ประชาชนทั้งสองประเทศต่างปรารถนาคือ ความปลอดภัยและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ซึ่งขึ้นอยู่กับสติปัญญาและความรอบคอบของผู้นำในเวลานี้ว่าจะพาไปในทิศทางใด